อาลัยน้องชายอันเป็นที่รักเบิ้ลปทุมราช เอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดแบบสองมุมให้ฟังเช่นเคยนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับพี่เบิ้ลปทุมราชและครอบครัวด้วยนะครับที่สูญเสียน้องตัวน้อยไปที่มีข่าวล่าสุดว่าจมน้ำไปก่อนหน้านั้นน่ะคือพี่เบิ้ลเองก็น่าจะใจหายเกี่ยวกับข่าวคราวที่แจ้งมาว่าน้องหายไปแต่ก็มีโพสต์ว่าเหมือนกับจะเจอแล้วใช่ไหมแต่สุดท้ายพี่เบิ้ลก็มาโพสต์ด้วยน้ำตาเลยนะครับว่าสูญเสียน้องอันเป็นที่รักแล้วน้องตัวน้อยเนี่ยน่าจะเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้พี่เบิ้ลมีกำลังในการสู้กับ การต่อสู้ในในวงการบันเทิงมันไม่ได้ง่ายเนาะมันก็มีคนทั้งชอบและไม่ชอบเราแน่นอนอยู่แล้วแล้วกว่าพี่เบิ้ลเองเนี่ยก็จะเติบโตมามีชื่อเสียงขนาดนี้จากผลงานเพลงตอนนี้มีรายการเป็นพิธีกรมีเพลงมีธุรกิจเยอะแยะมากมายพี่เบิ้ลก็เป็นคนเก่งคนหนึ่งเลยแล้วก็มีคำมั่นสัญญาด้วยว่าเดี๋ยวจบป หก จะมาอยู่ด้วยกันที่กรุงเทพอาจจะสร้างน้องอ่ะขึ้นมาเป็นซูเปอร์สตาร์อีกคนหนึ่งก็ได้ แต่พี่เบิ้ลเองก็ เป็นเป็นคนจิตใจดีครับคือเดี๋ยวเขาจะสัญญากับน้องที่จากไปแล้วเนาะว่าเขาจะดูแลครอบครัวของน้องอย่างดีซึ่งผมเชื่อว่าพี่เบิ้ลเองก็จะทำสิ่งนั้นแน่นอนครับเพราะว่าเอ่อเราเห็นว่าการกุศลเวลามีเหตุการณ์ไม่ดีในประเทศต่างๆนานาพี่เบิ้ลเองก็จะไปคอยช่วยเหลือผมเองก็เคยไปเตะบอลเคยรู้จักกันเป็นส่วนตัวบ้างเล็กน้อยเหมือนกันก็พี่เบิ้ลก็เป็นคนจิตใจดีสไตล์ของเขาจะเป็นคนห้าวๆดิบๆเถื่อนๆหน่อยแต่ว่าเขาน่ารักเขาน่ารักเขาเป็นคนจิตใจดีแล้วก็เป็นคนเก่งเอ่อเป็นคนเก่งครับผมคือเวลานั่งคุยกันมีทั้งความสนุกสนานแล้วก็มีความใจดีแล้วก็มีหัวธุรกิจที่คิดต่อยอดเรื่องงานอยู่เสมอเออก็ขอแสดงความเสียใจกับพี่เบิ้ลแล้วก็ครอบครัวของน้องด้วยแล้วกันนะครับเราเห็นภาพที่พี่เบิ้ลร้องไห้เราหัวใจ ใจสลายเหมือนกันนะเออน้องเองก็น่ารักมากเวลาที่เราเห็นภาพที่พี่เบิ้ลชอบลงกับน้องเนาะก็จะเป็นมุมน่ารักคือ ฟีลเด็กอ่ะคือเขาก็ยังแบบเดียงสาอยู่เนาะไม่ว่าจะ เป็นยังไงก็ตามคือเด็กเดียงสามากแล้วก็สิ่งที่ผมอยากออกมาพูดเพิ่มเติมจุดนี้ครับก็คืออยากให้ ใครที่มีลูกเล็กเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในเมืองหรืออยู่ต่างจังหวัดเนี่ย เราก็ควรระแวดระวังมากขึ้นเราจะเห็นข่าวว่าบางทีมีเด็กในเมืองเนี่ย คืออยู่ๆพ่อแม่หลับหรือคนเลี้ยงหลับเนี่ยเดินออกมาจากบ้านออกมาที่ถนน โดยที่บางทีรถเนี่ยที่ผ่านมาหน้าถนนเนี่ยเขามองไม่เห็นนะเด็กก็ตัวเล็กต่ำกว่ารถด้วยแล้วอยู่ๆเด็กเนี่ยเขาไม่รู้อะเขาไม่รู้เหมือนผู้ใหญ่ที่ ก่อนข้ามถนนต้องมองซ้ายมองขวาก่อนแล้วเขาวิ่งออกไปเลยแล้วถ้าเกิดว่ามีรถมาเร็วๆเลยเกิดอุบัติเหตุไปมัน มันเกิดการสูญเสียแบบ ไม่ควรมาเยอะมากอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเรื่องจมน้ำแบบที่น้องชายพี่เบิ้ลเจอนะครับหรือว่าอุบัติเหตุอื่นๆที่เกิดกับเด็กโดยที่ สาเหตุเกิดจากผู้ใหญ่ขาดความระวัง ถ้าเราเลือกที่จะมีเด็กหรือว่าเลี้ยงเด็กแล้วอะครับ เราควรใส่ใจเขาในในจุดรายละเอียดเยอะๆ เข้าใจครับว่า เด็กเองอะชอบเล่นนู่นนั่นนี่หรือไปกับเพื่อนไปกับอะไร บางที การแนะนำการสอนที่ดีว่าควรระวังในจุดไหน ดีกว่าการไปดุด่าเขาไปห้ามเขา เพราะเด็กคืออะไรครับ เด็กเขาอยากสนุกเขาอยากเล่นเขาไม่รู้หรอกว่าจะเกิดอันตรายแบบไหน หรือเขาจะป้องกันตัวเองได้ดีแค่ไหน แต่ถ้าเราแนะนำเขาอย่างดีโดยที่ไม่ได้ห้ามขนาดนั้น ชี้แจงให้เขาฟังนะครับ อย่างเข้าใจว่า ถ้าไปริมน้ำนะลูก ถ้าไม่มีผู้ใหญ่ไปเดี๋ยวจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้ขึ้นนะ ให้ระวังนะ ดีกว่าไปด่าเขาไหมครับ อย่าไปนะ ถ้าไปจะโดนอันนี้จะไม่ให้กินอันนี้ จะไม่ให้ไปเที่ยวนี้ จะไม่ให้ตังค์ ไม่ให้นู่นไม่ให้นี่ คือผมเห็นสังคมไทยอ่ะเป็นอย่างนี้เยอะมากที่ขู่เด็ก หลอกผี หลอกนั่น หลอกนี่ หลอกตำรวจจับบ้าง หลอกว่าคนนู้นคนนี้จะกินตับบ้างอะไรแบบเนี้ย ยิ่งหลอกนะ เด็กยิ่งแบบกลัวที่จะตัดสินใจใช่ไหมครับ แล้วก็ ยิ่งห้ามยิ่งด่าเนี่ย เราเองยังเป็นเลยตั้งแต่ตอนเด็กๆอ่ะ ยิ่งห้ามยิ่งยุ เพราะว่าเขาก็คิดว่ามันไม่ได้ผิดอะไร เขาอยากทำใช่ปะ เขาไม่รู้ว่าเหตุมันจะเกิด มันเสี่ยงที่จะเกิดมากแค่ไหนครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ผู้ใหญ่ทุกคนเนี่ยค่อยๆพูดกับเด็กได้ไหม เด็กเขาต้องการการเรียนรู้จากความเข้าใจ ค่อยๆอธิบายให้เขาฟังว่าสิ่งนี้ดีและไม่ดียังไง อาจจะไม่ให้เขากินอันนี้ทำไมดีหรือไม่ดียังไง จะไม่ให้เขาทำแบบนี้เพราะอะไร และที่สำคัญที่สุดเลยคือ ผู้ใหญ่ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กครับ เพราะเด็ก คือหัวใจที่บริสุทธิ์แววตาที่บริสุทธิ์ สิ่งที่เขาทำตามที่คุณดุด่าเขาต่างๆนานาเกิดจากอะไรอะลองมองดีๆครับ เขาทำตามพ่อแม่หรือคนรอบข้างที่เขาอยู่ด้วยหรือเปล่า ใช่ไหม คุณโกรธเขาที่เขาพูดจาไม่ดีพูดไม่เพราะหรือทำกิริยาไม่ดีหรือเสียงดัง มันเกิด มันเหมือนคุณที่คุณทำหรือคุณคุณพูดหรือเปล่า ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นมันเป็นอย่างนั้นเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้เขาทำในสิ่งที่ดีเราก็เป็นตัวอย่างที่ดีทำให้เขาดูครับ ใช่ไหมไม่ใช่ว่าโอ้ไม่พอใจอะไรก็โวยวายทำกิริยาอะไรอะสมมุติว่าพ่อแม่มีปัญหากันก็ทะเลาะกันให้ให้เด็กดูอย่างนี้หรอ เรื่องผู้ใหญ่ก็แบ่งส่วนกันครับเด็กไม่เกี่ยวเลยบางคนเนี่ยบางครอบครัวเห็นว่าเอาเด็กมาเป็น เป็นตัวกลางเพื่อเพื่อเอาชนะกันระหว่างพ่อแม่หรือผู้ใหญ่อย่างเงี้ย มันเหมาะสมนะครับหรือว่าจะโทษคนเลี้ยงที่แบบไปโยนให้พ่อให้แม่ให้ปู่ให้ย่าตายายเลี้ยงแล้วปู่ย่าตายายก็เขาก็อาจจะเป็น mindset ที่ในแบบหนึ่งเขาก็หวังดีที่จะสอนให้ดีแหละแต่เขาอาจจะสอนไม่ถูก แล้วก็ไปโทษเขาโทษนั่นโทษนี่ก่อนโทษใครโทษตัวเองก่อนครับ อยากให้เด็กมีคุณภาพลองเข้าใจดูครับสิ่งที่คุณไม่ชอบเด็กก็คงไม่ชอบเหมือนกันไม่ใช่ว่าเห็นแก่ตัวว่าก็ฉันจะเป็นแบบนี้ไม่สนใจอ่ะ มันไม่ใช่นะครับเด็กคือ คนที่จะเติบโตมาอย่างมีคุณภาพและดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขได้ด้วยการที่โดนปลูกฝังจากพ่อแม่ที่ดี mindset ที่ดีและผู้ใหญ่รอบข้างที่ดี ไม่ว่าเขาจะไปเจอวงล้อมสิ่งแวดล้อมอื่นๆจากโรงเรียนหรือจากอะไรมาที่เขาทำแล้วไม่ดีพูดแล้วไม่ดีลองอธิบายให้เขาฟังอย่างเข้าใจดูครับว่าอันนี้ไม่ดีนะลูกถ้าเราทำแบบนี้จะเกิดผลไม่ดีแบบไหนและสิ่งที่ดีทำยังไงและทำให้เขาเห็นสอนเขาและทำให้เขาเห็นครับหวังว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นน้อยลงและหายไปเนาะสงสารเด็กครับผมเป็นคนที่การรักเด็กเข้าใจเขาผมเองก็ไม่ได้เป็นคนดีและเข้าใจมาก่อนแต่พอเราเจอจุดไม่ดีแล้วเราแก้ไขแล้วเราเข้าใจมากขึ้นเราก็อยากจะมาแชร์ต่อก็อยากให้ทุกคนเข้าใจมากขึ้นเช่นกันเนาะเป็นกำลังใจให้พี่เบิ้ลและครอบครัวของน้องด้วยนะครับคอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้อย่างสุภาพนะครับขอบคุณครับ